ไป วันนี้น้องๆค่ะวันนี้ได้มามีอะไรรู้ไหม เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับพวกเราทั้ง 4 คนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ถ่ายนิตยสารกับทาง MIU ไปแล้ว แล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเหมือนเป็น grand opening ของทางนิตยสารเลยก็ดีใจมากที่ทาง MIU เชิญเรามาครับ
ครับผม
ครับผมก็
เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
วันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมโชว์เล็กๆน้อยๆมา
ใช่ครับ
ได้โชว์
งานใหญ่นะวีโชว์เล็กน้อยหรอ
โชว์
เล็กหรือเปล่า
แต่ว่าจัดเต็มครับ
มันสู้
ไปได้ดีคุณไปได้ดี
แล้วเราสองคนล่ะคะเป็นไง
ครับ
ครับผมก็
ก็
ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องเรียกว่าเราทั้ง 4 คนเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับ MIU มาแล้วครับผมถ่าย magazine
ครับ
ครับผม ครับผมด้วยกันแล้วก็ได้มีโอกาสได้เกียรติเชิญมางานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับผมแล้วก็
ใช่ผมว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราได้ร่วมถ่ายกับทางนิตยสารมียูมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็วันนี้ที่บอกไปว่ามีโชว์อะไรมา ก็ต้องบอกเลยว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทั้งสี่คน ไม่เล็กผมบอกเลยว่าไม่เล็ก ไม่เล็กนะ
เอาพี่จะเชื่อพี่จะเชื่อ โชว์เราเนี่ยเป็นคู่หรือว่าสี่คน
เป็น
สี่คน
สี่คนเลยครับผม
แต่ว่าก็จะมีทั้ง moment 4 คนและ moment คู่ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
เรียกว่าความหวานไม่แผ่ว
ไม่แผ่วครับ
ตัดขาเลย
สู้ตาย
มันจะสู้ในซีรีส์ได้ไหมคะ
โอ้
สู้ได้ไหมเหรอครับ
อันนี้ต้องให้ทุกคนตัดสินแล้วแหละครับว่าสู้ได้หรือเปล่า
เรียกว่าไม่แพ้กันดีกว่า
ไม่แพ้กัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าสองคู่เนี้ยขอขิงหน่อยสิว่าวันนี้ใครจะหวานกว่ากัน
ผมน่าจะหวานสุดนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยเหรอเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นก็น่าจะ ถ้าถามว่าสู้กันไหมเรา คงจะคนละ feel กันมากกว่า เพราะว่าหวานด้วยกันทั้งคู่เนาะเหมือนในซีรีส์เลยครับผมพายุรักสมใจกับพระพายหมายฟ้าเนี่ยก็มีความหวานที่ต่างกัน
แต่ที่รู้ว่าพี่ชอบขิงนะ
บอส
อ่ะยังไง
บอสถึงบอสว่าบอสจะหวานที่สุดอะ แต่คู่พี่อะก็น่ารักที่สุดได้เหมือนกันนะ
โอ้ย ไม่เป็นไรคู่พี่น่ารักใช่ไหมแล้วคู่เราอะยังไง ไปสิ
คู่เราน่ารักกว่าครับเอ้ยขิงเลยเป็นไง
เอ้ย อ๋อ
เอาเป็นว่าเราคงขิงได้เท่านี้ฝากพี่พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นคนตัดสินใจแล้วกันครับ
ใช่ฝากพี่แฟนคลับทุกคนดีกว่า
ซีรีส์เป็นไง part ของเพื่อนเป็นไงบ้างสู้ part เราได้ไหมเพราะ part เรามัน on ไปแล้วเนาะ
ก็จริงๆคือเราเหมือนผมก็อยู่ดูเนาะอยู่เหมือนอยู่ปั่นเทรนอะไรเงี้ยก็ดูแบบว่าเฮ้ยทำไมพระพายกับสกายอ่ะน่ารักจัง คือแบบ ถ้าทุกคนเห็นผมทวิตเนี้ยผมก็คือปักเมนแล้ว ไม่ปักเมนแบบก็เมนแบบน้องสกายอะไรเงี้ยแบบตอนเล่นอยู่กับเพื่อนนี่ก็น่ารักเหมือนกันผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าเออทำไมน่ารักจังน่ารักกว่าตอนอยู่กับ อยู่กับผมอีกใช่
ก็คุณดุไง
อ้าวเหรอโอ้ยผมดูเหรอ
ชอบต้องบอกว่าชอบทั้งสอง part ครับผมมันเป็นความน่ารักที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งคู่นี้ก็จะมีเสน่ห์ของคู่นี้เหมือนกันผมนั่งดูอยู่ผมก็ชอบแบบพี่พีทเล่นแบบได้น่ารักมากเลยฟอร์ดก็แบบเท่มากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทวิตเตอร์มัน hot ตามที่ on air เลยเป็นยังไงบ้างเราส่องแล้วเป็นยังไงบ้าง
บอกถึงความรู้สึกของ EP สุดท้ายดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็เราขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเสมอที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยเหมือนติดเทรนด์ไม่ว่าจะเทรนด์ในไทยเทรนด์อันดับโลกก็ตาม แต่ว่า EP สุดท้ายที่ผ่านมามันเป็นครั้งแรก เลยที่ซีรีส์ของเราติดอันดับหนึ่ง worldwide ของโลกครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ครับ
เป็น moment ที่แบบว่า ทุกคนในบริษัทคือแบบกรี๊ดออกมาพร้อมกันว่าแบบขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
ขอ moment ตอนนั้นหน่อยได้ไหม
อุ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นอะคือตอนที่แบบ
ตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
พี่จำได้ว่าวันนั้นน่ะฟอร์ดอยู่ข้างล่าง แล้วฟอร์ดเป็นคนที่เห็นอันดับหนึ่งก่อนแล้วฟอร์ดวิ่งขึ้นบันไดขึ้นมา
ครับผมเหรอครับได้ดิผมไปกินก็ได้มา
ผมอะคือผมได้ยินเสียงว่ามีคนตะโกนว่าเฮ้ยเทรนด์โลกอันดับหนึ่งแล้วทุกคนก็แบบอู้ดีใจดีใจกันเลยผมหันไปซ้ายปุ๊บผมเห็นเนี่ยคนเนี้ยยืนน่ะน้ำตาไหลดีใจ
อย่างนี้
ครับผม
ก่อนที่จะไป part พิเศษสองคู่เนี้ยเคยเครียดถึงขั้นที่แบบกังวลว่าใน part ของเราแบบเฮ้ยแฟนๆจะสนับสนุนไหมแต่ณวันเนี้ยคู่เราก็โดนสนับสนุนไม่แพ้คู่แรกเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างเอออันนี้อยากให้พูดจากความรู้สึกในใจเลย
ครับก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะ เราอยากให้ซีรีส์เราทั้งเรื่องนี่แหละไปด้วยกันเพราะว่ารู้สึกว่า ทั้งสอง part มันคือเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยเราอยากให้มันไปด้วยกันอยากให้ทุกคน support เราด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อถึงวันนี้ทุกคน support เรา เหมือนกันอย่างเงี้ยเราขอบคุณมากๆไม่ใช่แค่พี่แฟนคลับแต่ก็พี่ๆสื่อทุกคนก็ support พวกเราเหมือนกันรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงเพราะไม่มีพี่สื่อก็ไม่มีใครเสนอข่าวให้พี่แฟนคลับได้เห็น
ใช่ครับแล้วก็ เออผมรู้สึกว่าตอนแรกที่ part โนอึลกับบอสจบอ่ะมันมีความกดดันอยู่สูงมากเพราะเหมือนกับว่า น้องทำออกมาได้ดีมาก ดีดีมากๆจนแบบว่าทุกคนให้การต้อนรับแล้วทุกคนให้ความสนใจ แต่ว่าพอมาถึง part ผมมันมีความมันมีเหมือนมีซีนดราม่าเยอะกว่าของ part แรกก็เลยกังวลว่าวิพี่แฟนคลับทุกคนอาจจะยังชอบอยู่หรือเปล่า แต่เหมือนพอยิ่ง on air จนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกว่า มีคนให้การตอบรับเราดีมาก มีคนชอบ มีคนชม รู้สึกดีทุกครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีรีส์ on ตอนใหม่อะครับ พี่แฟนของทุกคนแต่จะชมว่าแบบการแสดงดีมากเลยคือเรารู้สึกว่าเท่านี้ คือ complete แล้วสำหรับ อาชีพนักแสดงของเรา
ใช่
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่ทำข่าวของเรามาถึงตอนนี้ด้วยครับ
แต่ความพิเศษไม่จบแค่นี้
ใช่
มี EP พิเศษยังไงนะ
EP พิเศษก็ คืออยากบอกว่าทุกคนอ่ะดูให้กำลังใจ พายุเรนพระพายสกายมาช่วงที่เขาจีบกันจนแบบจนเขาแบบ
อ่า
ได้คบกันแล้ว
ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็น moment ที่เวลาที่เขาเป็นแฟนกันอะเป็นยังไงบ้างด้วยครับก็จะอยู่ในตอนพิเศษครับ
อ่าก็
ใช่
หลังจากรักกันแล้วอ่า
แฟนๆต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะที่จะไปเจอเรา
โอ้ยเตรียมพร้อมยังไงบ้
ครับก็
เตรียมใจไหมเตรียมใจ
าง
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรก็ได้ครับผมก็
ไหม
สัญญาว่า EP พิเศษเนี่ยจะได้ความสุขกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แต่ก็รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมครับ
ถ้าพลาดแล้วจะยังไงบ้างคะเนี่ยมันพิเศษขนาดนี้ถ้าเป็นแฟนพลาดจะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อะไรนะครับ เอาจริงถ้า ใครกดบัตรไม่ทันเนี่ยครับเราก็มีขายมีเป็นใน Vimeo ครับเป็นออนไลน์เนาะก็สามารถตอน่นี้ก็
ใช
ซื้อได้ครับวันที่ 18 นะครับเวลาบ่าย 2ครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ Vimeo ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นการดูพร้อมกับพวกเราในวันที่ 26 พฤศจิกายนช่วง 4 ทุ่มครับ
และนอกจากนั้นเนี่ย
นั้น
นั้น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 
ยังไง
เรายังมี box set กันอีกด้วย
อ่า
ใช่
อ่า
ครับผม
box set นี่มันพิเศษยังไงก็ลองว่าไป
ยังไง
อยากจะบอกว่า
เรียกได้ว่า
เราจะได้เห็นซีนต่างๆที่เราได้เห็นในซีรีส์
อ่า
ใช่
มันมีมากกว่านั้นครับผมทุกคน
ใช่ เรียกว่ามันจะขยายออกไป
ใช่มันจะขยายเพิ่มเข้าไป
รวมถึงเบื้องหลังนู่นนี่นั่น
คือบางซีนที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมจบแค่นี้จริงๆอ่ะมันยาวกว่านั้นครับแต่อยู่ใน box set
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็บางคนที่รู้สึกว่าอุ้ยซีนเนี้ยอารมณ์มันแบบอยากให้มีมากกว่านี้อีกใน box set ก็อาจจะมีมากอย่างที่ทุกคนอยากได้ครับ
ใช่ ใช่เราก็จะได้ของที่สุด Exclusive ด้วย
เอ
หลายๆอ้ย่างก็รอติดตามใน
ยไม่ได้ละ
ใช่ครับ
สามารถติดตามได้ทาง MMY ครับ
ครับผม
แต่รู้สึกว่าความปังของเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดอะไรนะในเดือนธันวา
นั่น
ว้าว
เดือนธันวาเนี่ยเราจะมี fan meeting ครับทุกคน
ใช
ใช่่
ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศแล้วครับวันที่ 21 นะครับเดือนนี้ก็เดี๋ยวทาง MIY Official ครับจะเริ่มประกาศรายละเอียดต่างๆแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ